สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวนี้คือไฟทุ่นนะครับหรือว่าเอาไว้ไล่นกนะครับไว้ไล่นกเป็นน้ำในนาได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นยี่ห้อตอร์ปิโดนะครับเป็นยี่ห้อที่ชาวประมงนะครับคุ้นเคยแน่นอนนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเอาไว้ผูกกับอวนนะครับ แล้วก็เอาไว้สร้างอาณาเขตนะครับ ว่าบริเวณนี้เราได้วางอวนเอาไว้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาใช้ถ่าน2ก้อนนะครับ ก็จะใช้ถ่านขนาดนี้นะเขาเรียกว่าถ่านไซส์ดีถ่านก้อนใหญ่2ก้อนนะครับ จะติดเฉพาะเวลากลางคืนกลางวันเขาจะไม่ติดนะครับอย่างเงี้ยเขาจะติดกระพริบ ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือเขาจะกระพริบค่อนข้างจะ ห่างนะครับ ก็คือไม่ค่อยถี่อย่างเงี้ยนะครับ พอกระพริบ ไม่ถี่เนี่ยมันจะทำให้ประหยัดถ่านครับ เพื่อนจะเห็นว่าสักประมาณ4วิครับ ถึงจะกระพริบทีหนึ่งนะครับ ใส่ถ่าน2ก้อนอยู่ได้โอ้อยู่ได้หลายคืนเลยนะครับ สบายๆวันนี้เอามารีวิวด้วยกัน4สีนะครับ เพื่อนๆจะดูสีได้จากตรงไหนนะครับ ก็จะดูได้จากบนหัวนะบนหัวเขาจะมีเห็นนะอันนี้สีเขียวกรีนนะครับ อันนี้สีแดง อันนี้สีน้ำเงิน แล้วก็อันนี้สีขาวไว้นะครับ เพื่อนๆให้ทายครับว่าสีไหนที่นิยมกันมากที่สุดนะครับ สีที่นิยมที่สุดนะครับก็จะเป็นสีแดงกับสีเขียว2สีเนี่ยเพราะว่า2สีนี้เนี่ยลูกค้าที่เอาไปใช้กับในนาข้าวอะไรเงี้ยนะครับเอาไว้ไล่นกไว้ในไล่นกพวกนกเป็นน้ำอะไรพวกนี้นะครับเขาบอกว่าสีเขียวกับสีแดงเนี่ยไล่ได้ดีนะครับ ส่วนสีน้ำเงินสีขาวเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้กับในอวนมากกว่าใช้กับทะเลมากกว่านะเพื่อที่จะเอาไว้วางอาณาเขตเพราะบางทีถ้าเกิด เพื่อนๆเราเนี่ยใช้สีแดงหมดแล้วถ้าเกิดเราไปใช้สีแดงหมดเนี่ยอาจจะงงนะครับว่าตรงนี้อวนของใครอวนของใครนะครับหลายๆท่านก็เลือกที่ใช้สีน้ำเงินสลับกับขาวบ้าง หรือว่าเขียวสลับขาวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เรานะครับ ไฟพวกนี้เขาไม่จมน้ำนะเพื่อนๆ เขาจะลอยในน้ำแล้วเขาจะมีรูอะไรพวกนี้เอาไว้ให้เราอยู่แล้วนะไว้ให้เราผูกนะแขวนได้หมดเลยทุกด้านเลยนะเขาจะเผื่อไว้แล้วครับ ให้เราผูกให้เราแขวน นะครับนี่ติดไว้กันน้ำ 100% อยู่แล้วนะครับ ดูดิเขาจะมียางอะไรมาให้ด้วยกัน ไม่ให้น้ำเข้านะครับ ใส่ถ่านเดี๋ยวผมจะทำสองราคาให้นะครับ ราคาที่รวมถ่านแล้วกับราคาตัวทุ่นเปล่าๆนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆต้องการสั่งถ่านไปสำรองก็ได้อีกนะครับ นี่ตัวนี้ซองเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ยี่ห้อตอร์ปิโดนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะสั่งก็สั่งเข้ามาได้นะครับ เบอร์นี้ นะครับ 0806555805 นะครับ เป็นเบอร์ไลน์นะครับ แล้วก็ โทรเข้ามาก็ได้นะครับ สินค้าเราจัดส่งทุกวันนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะครับส่งของนี่ก็ถึงภายใน 1-2 วันเดี๋ยวผมลองปิดไฟให้ดูไหมว่าสว่างขนาดไหน เพราะนี่ผมเปิดไฟอยู่นิดนึงนะครับ ปิดไฟให้ดูหน่อยนะครับนี่ ก็ยังมีไฟอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ให้ดูนี่สว่างมากนะครับ ยังไม่ได้ลองสีขาวกับสีน้ำเงินให้เพื่อนๆดูเลย เดี๋ยวผมจะลองเดี๋ยวผมต้องเอาโทรศัพท์หนีบไว้ก่อนนะเพราะว่า ถ่ายคนเดียวเดี๋ยวลองหนีบไว้ก่อน หนีบโทรศัพท์ไว้หน่อยหนึ่งนะครับหนีบไว้ชึบ โอเคไหมอย่าหล่นนะ เดี๋ยวผมจะลอง เปลี่ยนถ่านดูนะครับ เดี๋ยวจะเอาถ่านจากสีเขียวนี่ไปใส่ในสีน้ำเงินดู นะครับเนี่ยเวลาหมุนก็เพื่อนๆหมุนหัวมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาถ่านออกมา เปลี่ยนถ่านง่ายนะครับ แค่นี้เอง ถ่านเวลาใช้ถ่านดีๆหน่อยนะ ใช้ถ่านของ Panasonic นะ ผมแนะนำเลย เพราะว่าดีมากนะครับ ใช้ได้นานแล้วก็ไม่เยิ้มไม่อะไรเลยนะครับ ถ่าน2ก้อนนะครับ เวลาใส่ก็ใส่เข้าไป ใส่ด้านลบก่อนนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็เอาไปทำพวก ส่วนใหญ่ใช้สีแดงเอาไปทำซ่อมถนนอะไรเงี้ยเขาเอาไปติดแขวนไว้นะ ไม่ให้รถเข้ามาเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยก็ใช้ได้นะครับ เอาไปโบกรถก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ใช้สีแดงกัน นี่ สีเขียวก็ใช้นี่อันนี้สีน้ำเงินนะครับ เดี๋ยวหมุนเข้าไป ให้ดู นี่สีน้ำเงิน สว่างอยู่นะ สีน้ำเงินเนี่ย สวยด้วย โอ้โห สว่างมากเลย ทิ่มตาเลย เดี๋ยวผมจะเอาถ่านสีแดงออกแล้วโดดใส่สีขาวให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ไหนๆก็เอามาโชว์สีแล้วต้องลองให้ครบใช่ไหมครับ นี่ นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ ทนมากนะ ไฟพวกนี้คือทนมาก เพราะมันเป็น LED ไง ประหยัดไฟนะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยว่ามันจะกินถ่าน คือถ้าเกิดเป็นดวงเทียนสมัยก่อนเนี่ย โอ้โห แป๊บเดียวครับ คืนสองคืนก็หมดแล้ว แต่ LED นี่อยู่ได้นานนะครับ อยู่ได้นาน แล้วก็เปลี่ยนถ่านก็ง่ายนะครับ แค่นี้เอง นี่ ใส่ไปเลยครับ ลอยน้ำนะครับ พวกนี้ไม่จมน้ำ ลอยน้ำมันจะหัวมันจะลอยอย่างเงี้ย แล้วก็กระพริบกระพริบแป๊บแป๊บแป๊บอย่างเงี้ยครับ นี่ เอาไปไล่ค้างคาวก็ได้นะ ดูดิ อันนี้สีขาว โห สีขาวสว่างมากเลย เป็นไงครับเพื่อนๆ ชอบสีอะไรครับ นี่ อันนี้รุ่นของตอร์ปิโดนะ เขาจะ ใส่ถ่านได้2ก้อนนะครับ จังหวะกระพริบผมชอบมากเลย เพราะว่ามันกระพริบไม่ถี่ เห็นไหมครับ มันก็ทำให้ประหยัดถ่านในตัวนะครับ เปิดไฟหน่อยหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าสั่งได้ที่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า นี่ เราก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ หลายคลิปกันเลยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทางเพจร้านลีทงเม้งนะครับ แล้วก็ ฝากติดตามทาง YouTube นะครับ Mr. Plug Review นะครับ เข้าไปดูกันได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ